พ่อหนุ่มฟื้นได้แล้ว ครับ มีอะไรให้ผม อ๋อเดี๋ยวทำไมมันแหลก
นายมีลูกพีช
หนูช่วยเพื่อนเราทีเพื่อนเราอ่ะมันจะตายแล้วนะ มันก็เป็นเรื่องอะไรที่ลำบากนะ ช่วยไปช่วยให้ฉันหน่อยสินะ จะไปมองเขาเลยเขากำลังจีบกันครับ ต้องไปที่ไหนบ้างครับ ในถ้ำเรานั่นแหละนะมันน่าจะมีคนเหลือรอดที่ติดเชื้ออยู่นะให้นายเอาดาบที่อยู่ในตัวนายไปฆ่ามันซะนะ ไอ้
มิก้าพูดถูก
รีบอนคุณรีบอนไปซะ
เราอยู่ที่นี่ได้ เราอยู่ที่นี่
ผมชื่อรีบอนเหรอครับ ใช่ไป
ผมคุ้นกับลิซซี่กับมิก้า
โอเค
คุณกับจูดิธ
ในถ้ำนี่คือถ้ำใช่ไหม
คุณกับคุณ ไว้ใจคุณ
เราเหมือนเคยมาที่นี่นะ
ไปที่อื่นมันจะดีเท่าแบบนี้เหรอ
แต่เราแค่เปลี่ยนชุด
ถ้าจะอยู่ เราอยู่ที่นี่ได้
โอเค โอ้ในเหมือง เขาจะขุดลึกลงไปไหนเนี่ย โอเค ฮัลโหลครับช่วยด้วย อะไรนะ โอ้ยช่วยฉันด้วยพ่อหนุ่ม เร็ว
นี่
โอ้ย สวัสดีครับ พ่อหนุ่มช่วยฉันด้วยนะฉันขาหักโอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะ หาให้อีก
ผมขาหักกับคุณอีก พ่อหนุ่ม
ตอนเราตั้งชื่อให้พวกเนี้ย
ช่วยฉันด้วยนะ
เราแกล้งทำเหมือนสถานการณ์ไม่เลวร้าย
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยนะ
แต่มันเลวร้ายนะ พวกเนี้ยมันเลวมันไม่ดี
โอเคครับแบบ
แล้วหลอกตัวเองอีกไม่ได้
แล้วคนที่เหลือล่ะครับ
ฉันไม่ได้หลอกตัวเอง
จะกินเนื้อซอมบี้เข้าไปนะจะติดเชื้อเหรอ
เธอล่ะ ฉันรู้
โอเคครับแล้วคนที่เหลือครับอยู่ไหนก็นั่นไงมันอยู่นั่นอ่ะ
ฉันไม่ดีเลย
โอเคครับ
พวกมันจะฆ่าพี่ แค่อยากให้ฉันเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับ
ทำให้ฉันเป็นเหมือนกัน
โอ้ยช่วยด้วยฉันติดกับ
ฉันน่าจะเปลี่ยนนะ
นะช่วยฉันด้วย ทำแล้วไง
หยุดนะ ฉันทำเพื่อที่เธอเข้าใจได้
ช่วยฉันด้วยช่วยฆ่าฉันทีนะ โอเคครับ โอเค เฮ้ย ผมมาติดกับแทนเลย พ่อหนุ่มแกฝันไปหรือเปล่า ฮะ เอ้ยฉันมีงานให้นายทำนะ ไปช่วยคนนั้นนอกทีดิ นะฟ้าผ่าอย่างนี้ โอเคครับ โอเคออกไปออกไปสิออกไปโอเค โอ๊ยขอโทษครับผมต่อยคุณตายครับ สงสัยยุงกัด นะ โอเครีบไปช่วยคนกันเลย ฮัลโหล ระวังด้วยนะฉันติดหูฟังไว้ที่ไหนครับพูดมา ระวัง creeper ตัวเขียวที่อยู่หน้าไหนไม่รู้ได้ไงครับติดกล้องไว้อะ โอเค เดินไปตรงเลยตรงเลยตรงเลยอะครับ ตรงเลยไปตรงเลย จะเห็นไหมจะมีประตู อยู่เพื่อเข้าไปทางประตูเลยโอเคครับเข้ามาแล้ว มีคนเหลือรอดไหม เท่าที่ดูนี่ไม่มีใครสักคนเลยครับ โอเคไปต่อ ให้คุณตามสแลบหินไปนะเหล็กเหล็กเหล็กโอเคตามไป แล้วไงต่อครับ สังเกตดูดิว่ามีใครเดินเพ่นผ่านแถวนั้นหรือเปล่าไม่มี โอเคผ่านไป ดูดิว่ามีคนอยู่ในบ้านนั้นหรือเปล่าครับ ถ้ามีพวก walker อยู่บนนั้นก็จัดการเลย โอเคครับ โอ้ย เครียดแล้วไง เครียดแล้ว ฉันได้ยินเสียง เสียงอ้าย นะ ฮัลโหลโอเคไม่มีครับ มีแล้วครับ มีแล้วโอ้ยพวก walker หนึ่งตัว ไม่เป็นไรปล่อยมันไป เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน เขาอยู่ไหนเขาอยู่นี่ครับฉันเห็นแล้ว เรียกเขาดิบอกให้หยุด หยุดจะหยุดไม่หยุด อ๋อเขาไม่หยุดเขาไม่หยุด walker ไล่ตีผมแล้ว walker โอ้ยแหลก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  โอ เค เฮ้ยคุณเป็นผู้เหลือรอดเหรอครับนาย ฉันรู้ว่าสาเหตุนี้มันมายังไงนะ เดี๋ยวจะเช้าแล้วเราต้องรีบไปกันแล้ว เดี๋ยวฉันจะติดตามเครื่องเสียงนายไว้ที่ตัวนายนะ ตอนนี้มันก็2 นาทีจะ3 นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเคฉันจะยิงลูกไฟให้นายเพิ่มพลังวิเศษเข้าไปโอเคเนาะ โอเค ปล่อยพลัง เสร็จละ โอเคครับผมเห็นมันจะเกิดอะไรขึ้นเลย เอ้เฮ้เฮ้นาย ตายไปหรือยังเนี่ย ตายไปแล้วครับหนึ่งหน โอ้ตายแล้วนายฟื้นขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอเคครับผมฟื้นขึ้นมาแล้วผมก็เห็น snowman ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ให้นายไปยึดที่นั่นเลยนะ โอเคครับตอนนี้ ผมไม่โดนอะไรไล่ตามมาแล้ว นะ โอเคผมเจอสถานีรถไฟครับเข้าไปเลยตำรวจอยู่ โอเคครับไม่มีอะไรครับ ผมกำลังเดินเข้าไปในนรกนะ ระวังด้วยเหรอ คุยกันเรื่อยรู้เรื่องเลย นายจะตายอีกรอบนึงไม่ได้นะเพราะฉันให้ชีวิตนายอีกครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวที่ไหนผมมี9ชีวิตนะ ตอนนี้ผมเหลือ3ชีวิต ไม่ใช่ว่ะสงสัยฉันหัวเสีย โอเค โอเคผมเดินมาแล้ว ไม่มีคนสักคนเลยครับ นะ นี่นายมีปัญหากับชุดสูทหรือเปล่าไม่มีครับ ว่างๆเก็บดอกสีแดงๆให้ฉันทีนะ ดอกพีเลอร์อะไรนี่แหละนะ เก็บให้ฉันทีนะสัก3ดอก โอเคครับโอเคผมได้ครบแล้ว3ดอก เอาไปเฟืออีกสัก3ดอกก็ได้นะ ไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวผมขี้เกียจหานะ ดอกเหลืองดอกแดงครับ ดอกแดงอะไร3ดอก นะ โอเคครับรอแป๊บนึงครับ โดน creeper ระเบิด โอเค ผมจะปล้นแล้วนะครับ โอเคครับผมถึงท่าเรือแล้วครับ โอเคน่าจะเห็นไหมเรือ
เฮ้ยอันนั้นมันเรือ
โอเค นายเดินมาตรงๆเลยนะ อ๋อ ผมเห็นบ้านที่มีน้ำลงมาสูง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  อะไร บ้านฉัน ฮัลโหลว่าไงเฮ้ย โอเค